ไปที่เมืองพัทยานะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าเอาจริงนะคะสำหรับเรื่องของการสั่งหยุดประกอบการร่มเตียง ตอนนี้สั่งไปแล้ว 9 รายนะคะ ที่ฝ่าฝืนคำสั่ง โดยพักสูงสุดเนี่ย2 เดือนค่ะ และถ้าหากว่ายังพบว่าฝ่าฝืนอยู่นะคะ ก็จะถอนใบอนุญาตถาวรค่ะ นายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาบอกว่าหลังจากที่เมืองพัทยาได้มีการจัดระเบียบชายหาดรวมถึงส่งเสริมให้มีการจัดอีเวนต์ต่างๆนั้นนะคะ ทางนี้ที่ผ่านมาเมืองพัทยาได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับร่มเตียงที่เอารัดเอาเปรียบผู้ใช้บริการหลายรายค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดต่อเนื่องที่ผ่านมาพบว่ามีร่มเตียงจำนวน 9 ร่มเตียงที่ทำผิดคำสั่งของเมืองพัทยานะคะ ซึ่ง 8 ร่มเตียงเป็นการกระทำความผิดครั้งแรก มีบทลงโทษด้วยการให้หยุดประกอบกิจการ 2 สัปดาห์ ก็คือตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ส่วนอีกหนึ่งร่มเตียงเนี่ยเขากระทำความผิดเป็นครั้งที่ 2 ค่ะ ก็ลงโทษด้วยการให้หยุดประกอบกิจการเป็นเวลา 2 เดือน ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมถึง 1 ตุลาคม โดยขณะนี้ได้ลงนามคำสั่งให้หยุดประกอบการร่มเตียงทั้ง 9 รายไปแล้ว ทั้งนี้หากว่าพบฝ่าฝืนนะคะ หากพบว่าฝ่าฝืนคำสั่งเมืองพัทยาเป็นครั้งที่ 3 เนี่ยก็จะถูกยกเลิกใบอนุญาตทันทีค่ะ ดังนั้นก็อยากจะให้ผู้ประกอบการร่มเตียงได้ทราบนะคะว่าการมาประกอบกิจการในเมืองพัทยา ผู้ประกอบการร่มเตียงเปรียบเสมือนหน้าด่านในการเป็นเจ้าบ้าน จึงอยากให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นมิตร อย่าไปเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวค่ะ โดยนายวุฒิศักดิ์ยังกล่าวเสริมอีกนะคะว่าถ้าหากประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นมีเรื่องร้องเรียนเมื่อถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการร่มเตียง สามารถแจ้งมาได้เลยที่ call center หมายเลข 1331 หรือที่เพจสายตรวจนายกค่ะ แจ้งเข้ามาเลยนะคะ เมื่อรับเรื่องร้องเรียนต่างๆ แล้วเมืองพัทยาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง หากพบข้อเท็จจริงก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของเมืองพัทยาต่อไปค่ะ
หลังจากที่เรามีการเปิดหาด มานะครับ แล้วก็มีการจัด งานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยคือร่มเตียงเนี่ยเราก็ได้รับการร้องเรียนในเรื่องของการเอาเปรียบนักท่องเที่ยว หลายรายนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่หยุดไป 3 วันเนี่ยก็ มีร่มเตียงประมาณ 9 ร่มเตียงที่ทำผิดนะครับ 8 ร่มเตียงเนี่ยเป็นร่มเตียงที่เพิ่งเป็นการทำความผิดครั้งแรกนะครับ ความผิดครั้งแรกเนี่ยก็มีบทลงโทษในการให้หยุดประกอบกิจการประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ คือวันที่ 30 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหา อันนี้ผมก็ได้เซ็นหนังสือระงับการ ประกอบธุรกิจไปแล้ว ส่วนอีกหนึ่งร่มเตียงที่เราเคยตักเตือนไปครั้งแรกแล้วเนี่ย ครั้งนี้ก็ทำความผิดครั้งที่ 2 เราก็ให้พัก ในการประกอบการ 2 เดือนเลยนะครับประมาณวันที่ 30 กรกฎาคมถึงวันที่ 30 กันยาซึ่งอันนี้ผมก็ได้เซ็นหนังสือให้ไปร่มเตียงแล้วให้รับทราบนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในระเบียบขอให้ท่านต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่าเอาเปรียบแล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีนะครับ